สวัสดีค่ะ หนูชื่อรัชชาค่ะ มาจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยตรังค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อต้นหอมค่ะ มาจากโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ค่ะ
ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่พิพิธภัณฑ์เรือหลวงลันตา และศูนย์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แปดสิบสี่ พรรษาค่ะ และนี่นะคะก็คือโซนใหม่ค่ะของนิทรรศการค่ะ
โดยภาพที่ทุกท่านเห็นนะคะ มาจากการแข่งขันวันพิพิธภัณฑ์ไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยฝั่งนั้นนะคะจะเป็นผลงานของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นผลงานของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ค่ะ โดยภาพที่ทุกคนวาดนะคะ จะเป็นวาดภาพวาดเรือลันตาค่ะ โดยการที่เราทำแบบนี้นะคะ เพื่อแสดงให้เห็นว่านักเรียนจะได้มีความภูมิใจค่ะ
ค่ะก็พวกเรานะคะอยากจะเชิญทุกๆท่าน หรือน้องๆหนูๆคนไหนที่กำลังปิดเทอมในตอนนี้นะคะ หากใครสนใจก็สามารถมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ได้ค่ะ
อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ